เป็นการบรรยายสืบเนื่องจากครั้งก่อนโน้น ยังเป็นเรื่องของวิชาธรรมกายวันนี้เป็นตอนที่แปด ครั้งที่แล้วนั้นเป็นการพูดถึง ขอบข่าย เนื้อหาของ ดวงธรรมทั้งหกก็คือตั้งแต่ดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ แล้วก็พูดสืบเนื่องมา ถึงว่าเห็นแค่ไหนอย่างไรจึงเรียกว่าเห็นดวงธรรมแต่ละดวง วันนี้ก็จะเป็นตอนที่แปดสืบเนื่องจาก ครั้งที่แล้ว ก็คือเมื่อเห็นดวงธรรม มีความเข้มแข็งชัดเจน จิตเป็นสมาธิแน่วแน่จนคล่องแคล่ว ตั้งแต่ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานไล่ไปจนถึงดวง วิมุตติญาณทัศนะ กลับไปกลับมาอย่างนี้จนมีความเชี่ยวชาญมีความเข้มแข็ง ก็จะเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ การ เห็นกายนะจากดวงธรรมเนี่ย ก็จะไปสู่การ เห็นกายเห็นดวงธรรมแล้วเชื่อมไปสู่เห็นกายสิบแปดได้อย่างอย่างไร กายสิบแปด ก็มีรายละเอียดอย่างที่ ได้บรรยายให้ฟังแล้วในครั้งก่อนๆก็คือกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียด กายรูปประพรหมหยาบกายรูปประพรหมละเอียดไปจนถึงกายพระอรหันต์หยาบกายพระอรหันต์ ละเอียด รวมทั้งสิ้นสิบแปดกาย อย่างนี้ ในการเห็นกายนั้นกายมนุษย์หยาบเนี่ยหลวงพ่อไม่ค่อยได้ ท่านไม่ไม่ไม่ได้เน้นตรงนี้เพราะว่าถือว่าเป็นกายที่เป็นต้นเดิม ซึ่งเห็นชัดเจนอยู่แล้วพวกเราก็ อยู่ในกายของมนุษย์ หยาบนี่แหละ ในการใช้ชีวิต แต่ว่าในกายมนุษย์หยาบนั้นมีกายมนุษย์ละเอียด เป็นชั้นในเข้าไปอีกแล้วก็เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น ไปจนถึงกระทั่งถึงกายพระอรหันต์หยาบกายพระอรหันต์ละเอียด ทีนี้ก็มาถึงประเด็นว่าเห็นดวงธรรมแล้วเชื่อมไปสู่เห็นกายสิบแปดได้ อย่างไรนะฮะก็โค้ด คำพูดของ หลวงพ่อสด เอามา บางช่วงบางตอนให้เห็นอย่างนี้ หลวงพ่อกล่าวเอาไว้ว่าหยุดกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ พอหยุดถูกส่วนก็เห็นดวงใส ดวงใสนั่นแหละเรียกว่าเอกายนมรรค หรือเรียกว่าปฐมมรรคหรือเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน โตเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์พอใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงนั้นพอถูกส่วนเข้าเห็นดวงอีกดวงหนึ่งเท่าๆกันอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นเรียกว่าดวงศีล หยุดอยู่กลางดวงศีลนั่นพอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงหนึ่งเท่าๆกันเรียกว่าดวงสมาธิ หยุดอยู่กลางดวงสมาธินั่นพอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงหนึ่งเรียกว่าดวงปัญญา หยุดอยู่กลางดวงปัญญานั่นพอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงหนึ่งเรียกว่าดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั่น พอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงหนึ่งเรียกว่าดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นพอถูกส่วนเข้าเห็นตัวกายมนุษย์ของเราที่นอนฝันออกไป ที่ไปเกิดมาเกิดเขาเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นเองอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นเองอ่าอันนี้เป็นข้อความบางตอนของคำพูดคำสอน ของหลวงพ่อนะฮะ เราจะเห็นว่า เมื่อเห็นดวงธรรม ย้อนกลับไปกลับมาอย่างนี้เห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ย นะ เมื่อถูกส่วนเข้า กลางของกลางเข้าไปเนี่ยก็จะเริ่มเห็นกาย แต่ละกายเป็นลำดับไปเริ่มจากกายมนุษย์ละเอียด นะเรื่อยไปจนถึงกาย พระอรหันต์ละเอียด นะรวมทั้งสิ้น ถ้าไม่นับกายมนุษย์หยาบเอาเฉพาะส่วนที่เป็นกายมนุษย์ละเอียดไปเนี่ยก็จะเป็นสิบเจ็ดกายถ้านับรวมกายมนุษย์หยาบเข้าไปก็จะเป็น สิบแปดกาย นะ ดูข้อความอีกตอนหนึ่งที่หลวงพ่อ กล่าวมาถึงตรงที่เมื่อ เห็นดวงธรรมครบอย่างชัดเจนแล้วมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ เริ่มเห็นกายเนี่ยนะ มีข้อความตอนหนึ่งสืบเนื่องจากตอนที่แล้วว่าพอเข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียดแล้วก็ หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียด พอถูกส่วนเข้า ก็ถึงดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ เข้าถึงกายทิพย์ทีเดียว ใจกายทิพย์หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์แบบเดียวกัน เข้าถึงดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดวงศีลดวงสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เข้าถึงกายทิพย์ละเอียดใจกายทิพย์ละเอียดหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์ละเอียด พอถูกส่วนเข้าเข้าถึงดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เข้าถึงกายรูปประพรหม ในกายที่ห้า ใจกายรูปประพรหมหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เห็นกายรูปประพรหมพอถูกส่วนเข้าเข้าถึงดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะเข้าถึงกายรูปประพรหมละเอียด เรื่อยไปอย่างนี้นะครับอันนี้เราจะเห็นจุดเชื่อมโยงที่ชัดเจน นะจากดวงธรรม ทำให้เห็นแต่ละกายแล้วก็เอาแต่ละใจของแต่ละกายนั่นแหละ ไปพิจารณา สัมมาอรหังเรื่อยไปก็จะเห็นดวงธรรม นะไล่ไปตามลำดับเหมือนกันคือใจ ของกายแต่ละกายนั้นพิจารณาก็จะเห็นดวงธรรมหกดวงนั่นแหละไล่ไปตามลำดับ อย่างนี้นะ ทีนี้เพื่อเห็นให้เห็นชัดเจนขึ้นเนี่ยก็ทำเป็นชาร์ตให้ดู นะทำเป็นชาร์ตให้ดู เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นนะรวมทั้งหมดสิบเจ็ดขั้นด้วยกันแต่ว่าคงให้ดูเป็น บางขั้นนั่นแหละสำหรับผู้ที่ปฏิบัติ มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะปฏิบัติธรรมตามแนววิชาธรรมกายของหลวงพ่ออยู่เป็นประจำเนี่ย นะก็คงไม่มีข้อสงสัยแต่ว่าในเชิงวิชาการก็ไล่ แผนภูมิให้เห็น ชัดๆอย่างนี้ อีกชั้นหนึ่งนะเพื่อเป็นการเทียบเคียงโดยเฉพาะท่านที่ ไม่ได้ศึกษาในเชิงวิชาการแล้วก็ไปปฏิบัติอยู่เป็นประจำก็ ก็เอามาเทียบเคียงก็จะเห็นชัดเจนขึ้นหรือท่านที่ไม่ใช่นักปฏิบัติ นะ แต่ว่าสนใจใคร่ศึกษาเนื้อหาสาระ การปฏิบัติกรรมฐานตามแนววิชาธรรมกายเนี่ยก็จะเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ อย่างเช่นขั้นที่หนึ่งเนี่ยเห็นดวงธรรมทั้งหกและเห็นกายมนุษย์ละเอียดยังไง นะเห็นดวงธรรมทั้งหกและเห็นกายมนุษย์ละเอียดยังไง อ่า หลักการก็คือวิธีการก็คือภาวนาโดยเอาใจของกายมนุษย์หยาบเนี่ย ที่เรานั่งภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังเนี่ย นะภาวนาโดยเอาใจของกายมนุษย์หยาบหยุดที่ศูนย์กลางดวงธรรม นะศูนย์กลางดวงธรรมก็คือศูนย์กลางกายนั่นแหละนะ ศูนย์กลางดวงธรรมนะเอาใจหยุดที่ศูนย์กลางกายแล้วบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหัง ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายนั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนา อะไรเห็นก็ใจ ของกายมนุษย์หยาบนั่นแหละเห็นนะ เห็นดวงธรรมานุปัสสนา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนานั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีล ใจหยุดนิ่ง อยู่กลางดวงศีลนั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงสมาธิ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงสมาธินั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงปัญญา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงปัญญานั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงวิมุตตินั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั้นถูกส่วนเข้าเห็นกายมนุษย์ละเอียดจะเห็นว่าเป็นขั้นเป็นขั้นเห็นว่า ความเชื่อมโยงระหว่างดวงธรรม กับ การเห็นดวงธรรมกับการเห็นกายแต่ละกายเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะอันอันนี้เป็นขั้นที่หนึ่งเอาเห็นทำเป็นแผนภูมิให้เห็นทำเป็นแผนภูมิให้เห็นชัดๆอย่างนี้นะ ไปดูอีกสักขั้นหนึ่งนะขั้นที่ขั้นอย่างขั้นที่สองเนี่ยนะ เอาเมื่อเห็นกายมนุษย์ละเอียดแล้วเนี่ย ก็เห็นกาย ขั้นต่อไป เป็นขั้นที่สองเนี่ยเห็นดวงธรรมทั้งหกและเห็นกายทิพย์หยาบ จะเห็นว่าอาจากกายมนุษย์ละเอียดเนี่ยจะขึ้นเป็นกายทิพย์แล้วที่นี่ เห็นกายทิพย์หยาบก่อนนะ ขั้นที่สองเนี่ยเห็นดวงธรรมทั้งหกและเห็นกายทิพย์หยาบ ก็คือภาวนาโดยเอาใจกายโดยเอาใจของกายมนุษย์ละเอียดนะ หยุดอยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรม เราเราเห็นกาย ภาวนาไปเราเห็นกายมนุษย์ละเอียดแล้วนี่ ก็เอาใจของกายมนุษย์ละเอียดนั่นแหละมาพิจารณานะ เอาไปหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรมอ่ะ ฮะเอาใจหยุด ใจอะไรใจของกายมนุษย์ละเอียดที่เห็นนั่นแหละ นะเอาใจหยุด ที่ศูนย์กลางกายแล้วบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหัง ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายนั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนานั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีล ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงศีลนั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงสมาธิ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงสมาธินั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงปัญญา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงปัญญานั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงวิมุตตินั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั้นถูกส่วนเข้า เห็นกายทิพย์หยาบ อ่า อันนี้ก็ชัดนะก็เหมือนกับขั้นที่ขั้นที่หนึ่งนั่นแหละแต่ว่าการเห็นกายนั้น เห็นกายที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ซึ่งในแต่ละกายนั้นเมื่อเห็นแล้วเนี่ยก็เอาใจของกายที่เห็นนั่นแหละมาพิจารณาดวงธรรม นะหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรมก็คือพิจารณาดวงธรรม แล้วก็จะเห็นดวงธรรมแต่ละดวง ชัดเจนขึ้นไปเรื่อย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 เอาเอาอีกสัก เออเนี่ยเนี่ยเหมือนกันเหมือนกันนะให้ให้เห็นชาร์ต ให้เห็นชาร์ตหลายๆชาร์ตไปในขณะเดียวกันเลยนะเอาเอาเอาอีกสักอันหนึ่งกันแล้วกันนะอย่างขั้นที่หกเนี่ยอย่างขั้นที่หกเนี่ยนะ เห็นดวงธรรมทั้งหกและเห็นกายอรูปประพรหมหยาบ นะ เห็นกายอรูปประพรหมหยาบเห็นยังไงก็ เห็นโดยวิธียังไงเห็นโดยวิธีเอาใจของกายรูปประพรหม กายรูปประพรหมละเอียด นะฟังให้ชัดนะ กายรูปประพรหมนั้นมีมีสองมีสองระดับใหญ่ๆก็คือ <coughs> ระดับชั้นพรหมนะระดับชั้นพรหมเนี่ยมีมีสองระดับใหญ่ๆก็คือรูปประพรหมกับอรูปประพรหม นะพรหมเอาแปลชัดๆแบบภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายก็คือ พรหมที่มีรูปกับพรหมที่ไม่มีรูปนะ พรหมที่มีรูปคือรูปประพรหมนะ พรหมที่ไม่มีรูปคืออรูปพรหมเอาแต่ว่าส่วนที่เป็นภาษาธรรมะนั้นก็เขาก็จะแปลอีกแบบหนึ่งนะเอาแปลให้เห็นชัดๆแบบเป็นภาษามนุษย์ฟังง่ายๆอย่างนี้นะ ขั้นที่หกเนี่ยเห็นดวงธรรมทั้งหกและเห็นกายอรูปประพรหมหยาบ เห็นได้ยังไงเห็นได้โดยพอเอาใจของกายรูปประพรหมละเอียด หยุดที่ศูนย์กลางดวงธรรม เอาใจหยุดที่ศูนย์กลางดวงธรรมแล้วบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหังใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายนั้น ถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนานั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีล ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงศีลนั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงสมาธิ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงสมาธินั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงปัญญา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงปัญญานั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงวิมุตตินั้นถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั้นถูกส่วนเข้า เห็นกายอรูปประพรหมหยาบ อ่า อันนี้เป็นขั้นที่หกนะส่วนขั้นสูงสูงขึ้นไปก็ในลักษณะ เดียวกันอ้าวเราจะเห็นว่า ดวงธรรมการเห็นดวงธรรม เชื่อมโยงกับการเห็นกาย อย่างไร นะ ก็จะเรื่อยไปนะนะพอถึงกายอรูปประพรหมละเอียดเสร็จแล้วก็เอาละทีนี้มันก็เหมือนกับเอามาถึง ช่วง ที่เป็น สะพานเป็นรอยต่อระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ ตั้งแต่ ชั้นกายมนุษย์ หยาบกายมนุษย์ละเอียดไปจนถึงกายรูปอรูปประพรหมหยาบ และกายอรูปประพรหมละเอียดเนี่ย ถือว่ายังถือว่ายังอยู่ในระดับโลกิยะ พอไปถึงกายอรูปประพรหมละเอียดแล้ว อันนี้ละเหมือนกับถึงคอสะพานที่จะข้ามไปสู่ โลกุตระแล้วนะ ตรงนี้เนี่ย ภาษา นักปฏิบัติภาษามรรคผล ภาษาปฏิเวทสัจธรรมท่านเรียกว่าโคตรภู นะครับแปลว่า ส่วนที่เป็นสะพานแปลง่ายๆว่าคือโคตรภูคือสะพานข้าม นะจากโลกิยะไปสู่โลกุตระไอ้ตรงสะพานนี่แหละ ท่านเรียกว่า เห็นกายธรรมกายโคตรภูคือกายธรรมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะ เวลาเราเห็นบอกว่าเห็นธรรมกายเห็นธรรมกายก็คือเชี่ยวชาญในระดับโลกิยะไปจนถึงตรงเนี้ย นะเห็นตรงเนี้ยยังไม่ข้ามไปสู่โลกุตระก็เห็นตรงนี้เห็นกายธรรมก็ ถือว่าสุดยอดถือว่าวิเศษแล้วอ้าวเห็นความเชื่อมโยงระหว่าง ดวงธรรมกับ กับ กายทั้ง สิบแปด นะชัดเจน อย่างนี้ ทีนี้ก็มา เรื่องของที่มาของกายสิบแปดเนี่ยก็พูดให้ฟังในโดยโดยละเอียดแล้วนะ ในในครั้งต่อไปก็คงจะเป็นประเด็นย่อย ว่ารายละเอียดในแต่ แต่ละแต่แต่ละกายนะนะมนุษย์นะขอบเขตของ กาย ของ ในขอบเขตตัวธรรมะที่อยู่ในกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบกายที่ละเอียดอย่างเงี้ยเป็นอะไรยังไงก็ก็จะมาอธิบายให้ฟังแล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ การ ปฏิบัติในรูปแบบต่างๆระดับสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานสื่อต่อไปอันเอาวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาขอความ งอกงามในธรรมในคุณงามความดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนทุกที่ปาราตรีการเธอ